หาหาเจ้าของคนรถกันครับ ส่งเคอรี่ครับ ส่งเคอรี่ครับ ไปเอาหน้า
ปิดประตูเลยนะครับ
ปิดประตูแล้วครับ ส่งเคอรี่ครับส่งของด่วนครับ รอบนี้ครับปลายทางทั่วประเทศครับ
แค่ปิดฝาท้ายเฉย
เขาถ่ายรูปแล้วไง ปิดไปดิ
ถ่ายรูปไปแล้ว
ปิดประตูแล้ว
ไปจันทร์นอกเลยไปเลย
ไปอยู่จันทร์ครับ
เขาบอกว่าเพิ่มได้รถ
เออ เพิ่มได้ไงแต่มันไม่มีบิน
ก็มันรอโอนนัดเดียว
อย่างมันต้องโดนด้วยอ่ามันจะรีบปิดไปนะ
เดี๋ยวเหลือมันนั่งไหนเฮียแป๊บเสร็จปุ๊บแม่งรถออกมันดีเลยแล้วนะเลย
อ้าวหมดยังนะไปตั้มหมดยังของอ่ะ ปิดประตูให้เขาดิ
เฮ้ยประตูบานนี้ไม่ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รีบปิดสิเฮ้ย โอ้โหดูเลยดูถ่ายคลิปที่ไปนั่น ไป เอาปุ่นปั้นออกเลยมาแล้วครับด่วนไปดีไปนี่จ้ะ.